เหมือนเป็นแสงแบบไหนเนี่ย
โอ้ย ดาวตกฝนดาวตกนะพี่น้องมันจะลงมาเป็นแสงยาวๆยาวๆแต่มันจะมาแบบทียิบเลย
มันเป็นลูกส่องแสงนะครับเข้าไปในห้องไปเอาพระองค์นี้นะครับ
อ่านั่นละ
ฝาผนังหัวที่นอนผมนะครับเป็นร้อยลูกครับหวัดดีเช่นเคยวันนี้
ครับสวัสดีครับผม
นะวันนี้ก็จะมีเรื่องมาเล่านะครับนะครับพุทธคุณนะครับเวลาปฏิบัติหน้าที่นะครับพื้นที่จริงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหลายๆคนนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับเขาจะมีพุทธคุณที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับไม่ใช่ของขลังของมีอาคมอะไรนะครับแต่เป็นพุทธคุณที่เรานับถือนะครับนับถือเราไม่ลบหลู่แค่นั้นเองนะครับนะเราจะมาเริ่มกันนะครับพี่วันแกมีพุทธคุณอะไรบ้างในวันที่ปะทะกันนะครับกับโจรใต้นะครับในวันที่ยิงกันวันนั้นก็ตีหนึ่งครึ่งนะครับวันนั้นพุทธคุณจะถามของแกก่อนนะครับว่ามีพุทธคุณอะไรนะครับ
ครับผมนี่ครับผมส่วนของผมนี่ตะกรุดครับได้มาตั้งแต่เล็กๆตอนที่
อืม
บวชฤดูร้อนบวชเนนได้มาครับ
อืม
แล้ววันที่เห็นปะทะก้อนนี้แล้วครับ
ติดตัวบ่
ติดตัวครับ
อืม
ก็อีกอย่างหนึ่งผ้าถุงแม่ผ้าถุงแม่จะอยู่ในกระเป๋าเสื้ออีกหนึ่งตัวที่อยู่ในห้อง
อืม
ผ้าถุงแม่นี้จะพกเวลาเดินทางครับผมแต่เวลาออกทำงานก็จะพกตะกรุดนี่ครับ
อืม วันนั้นนะครับวันที่ปะทะพี่วันนะครับพี่วันแกนอนอยู่ชั้นบนของอาคารอนามัยเก่าใช่ไหมล่ะนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์ไม่ปาฏิหาริย์นะครับลูกกระสุนมันมาลูกกระสุนมายังกระหาฝนนะครับเขาจะเล็งอาอาอาคารสูงก่อนใช่ไหมล่ะนะครับผมนอนอยู่ที่ต่ำนะครับอาคารต่ำๆนะพี่วันนอนอยู่อาคารสูงนะครับนะไอ้ลูกกระสุนมันมามันมาถี่ยิบเลยนะครับอ่านอนอ่าที่สูงนะครับเป็นอนามัยเก่าจะอยู่อาคารสูงนะพี่วัน เวลาเข้ายิงนะครับพลวิทยุเขาจะอยู่ตรงนั้นนะครับเจ้าหน้าที่บกจะอยู่อาคารสูงอยู่ที่พี่วันเขานอนนะครับลูกกระสุนเขาจะเล็งใส่เป้าหมายคือวิทยุก่อนเลยนะครับเพื่อตัดสัญญาณไม่ให้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้นะครับลูกกระสุนก็เข้าไปใน อาคารสูงของพี่วันนอนนะครับนะวันนั้นก็ แทบจะดูไม่ได้นะครับอาคารสูงไม่ว่าเป็นที่นอนไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าต่างๆนะครับทะลุหมดนะครับแต่ว่าพี่วัน เหตุการณ์ในวันนั้นก็พี่วันก็โดดลงมาแม่นบ่วันนั้น
แม่นโดดลงมา
นะ โดดโดดลงบันไดก่อนนะครับโดดลงบันไดอ่าบันไดประมาณสิบขั้นนะครับบันไดสิบขั้นแกโดดสองครั้งถึงดินเลยอ่าโดดลงมาแล้วก็มองขึ้นไปอ่าข้างบนนะครับมองขึ้นไปเหมือนเป็นแสงแบบไหนเนี่ย
โอ้ย ดาวตกฝนดาวตกนะพี่น้องมันจะลงมาเป็นแสงยาวๆยาวๆแต่มันจะมาแบบทียิบเลย
มันเป็นลูกส่องแสงนะครับ
อ่านั่นละ
อ่ะหลังจาก <coughs> ลงมาถึงป้อมแล้วทำยังไงเลย
ลงมาถึงป้อมเสร็จปุ๊บแล้วก็มองดูข้างๆแต่ไม่เห็นน้องอีกคนนึงไม่ลงมา แต่ว่าสงสัยอยู่ทำไมถึงไม่ลงมาตะโกนตะโกนขึ้นไปว่าตะโกนถามน้องว่าทำไมไม่ลงมา
อืม อืม
แต่ที่ไหนได้มันก็
มันเงียบไหม
มันเงียบ แล้วก็รู้สึกว่ามันตะโกนมันมันจะพูดออกมาว่ามันบอกว่ามันโดนตั้งแต่ ตอนไม่ตั้ง
ชุดแรก
ชุดแรกแต่ว่าไม่รู้ว่าโดนตอนไหนแต่มันบอกแบบนั้นนะแต่ว่าก็
อืม
หลังจากนั้นก็มีเพื่อนอีกคนนึง
อ่า พี เอส
อ่าพี่ ขึ้นไปดูรู้สึกว่านะขึ้นไปดู ขึ้นไปดูแล้วก็มันก็บอกว่า ว่าน้องมีน้องคนหนึ่งที่โดนอยู่เขาว่านั่นแหละครับ
โดนยิงโดนกระสุนนะครับกระสุนโดนตรงขานะครับเนื่องจากอ่าเขายิงชุดแรกนะครับเขาปฏิบัติการต่อเจ้าหน้าที่ชุดแรกนั้นก็น้องอ่าที่อยู่บกโดนแล้วนะครับโดนขานะครับโดนขาทะลุข้างหลังนะครับกระดูกแตกห่างกันก็อ่าเป็นภาพที่ไม่น่าดูนะครับผมก็จะเล่าข้ามไปเลยขั้นตอนนี้นะครับพุทธคุณนะครับพุทธคุณที่พี่วันนำติดตัวนะครับนำติดตัวมาแล้วก็เหตุการณ์ปะทะในวันนั้นแกก็ได้โดดอ่าลงจากอ่าบนอาคารสูงนะครับโดดลงมาถึงดินถึงดินเสร็จแล้วแกก็เป็นห่วงน้องอีกคนหนึ่งที่นอนอยู่ข้างๆแกนะครับไอ้คมคมสันนะครับเป็นเจ้าหน้าที่บกนะครับเนื่องจากน้องเขาโดนกระสุนเรียบร้อยตั้งแต่ชุดแรกนะครับชุดแรกที่ลูกกระสุนมันมาใช่ไหมล่ะมันมาเป็นลูกส่องแสงมานะครับมันจะยิงส่องแสงยิงส่องแสงเสร็จนะครับมันจะเว้นวรรคนะครับเว้นวรรคมันก็ใส่ลูกธรรมดาลูกที่ไม่ส่องแสงนะครับหลังจากมันยิงลูกธรรมดาเสร็จมันก็ยิงลูกส่องแสงนะครับการยิงลูกส่องแสงก็เพื่อว่านะครับยิงไปนะครับมันจะเห็นเป้าหมายระยะไกลนะครับมันจะเป็นสว่างไปเลยนะครับนี่คือยุทธวิธีไม่ว่าของทหารหรือว่าของโจรนะครับทุกอย่างนะครับยุทธวิธีของทหารเขาจะชอบใช้กันนะครับไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะครับยิงเป็นชุดชุดชุดไปนะครับลูกธรรมดานะครับกระสุนธรรมดาต่อไปก็ลูกส่องแสงนะครับขั้นกลางนะครับเป็นยุทธวิธีที่ยิงแล้วส่องแสงไปมันจะเห็นเป้าหมายนะครับมันเป็นแสงที่สว่างไปนะครับเป็นแสงไปเราจะมองเห็นเป้าหมายนะครับยิงเว้นวรรคเว้นวรรคเป็นช่วงเป็นช่วงนั่นคือยุทธวิธีการยิงกระสุนนะครับกระสุนส่องแสงนะครับห้านัดจะมีส่องแสงอยู่ลูกหนึ่งห้านัดจะมีส่องแสงอยู่ลูกหนึ่งนะครับเพื่อเป็นทางที่สายตาเรามองไปหาเป้าหมายข้างหน้านะครับเป็นยุทธวิธีเดียวกันนะครับไม่ว่าโจรหรือทหารหรือว่าที่เขาปฏิบัติการ
อืม
ตอนนี้ก็อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับก็เหมือนกันยุทธวิธีของทหารเหมือนกันนะครับในรูปแบบนะครับรบกองโจรนะครับ เหมือนกันนะครับทุกที่ทุกแห่งนะครับคำว่าโจรนะครับมันก็คือโจรนะครับทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะครับมันก็เป็นแนวทางของเขาที่ไม่เลือกปฏิบัติอยู่แล้วนะครับนะก็ว่ากันไปนะครับเหตุว่านกลางเมืองไปถึงไหนก็พยายามติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะครับมันอาจจะเกิดสงครามสงครามครั้งใหญ่ขึ้นก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่ว่าทางฝั่งปาเลสไตน์หรือว่าทางอิสราเอลนะครับก็ขอให้ปลอดภัยขอให้ยุติสงครามลงโดยเร็วนะครับการสูญเสียมันไม่น่าฟังไม่น่าดูไม่น่าชมอยู่แล้วนะครับนะก็ขอให้ทุกคนหยุดการปฏิบัติการทั้งหมดนะครับอยู่มาก็ ไม่ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับนะก็ขอให้ทุกคนอยู่ร่วมกันเป็นสุขเหมือนพี่เหมือนน้องกันเหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็เหตุการณ์ มันบังคับนะครับพวกผมจึงลงมาปฏิบัติหน้าที่นะครับลงมาสมัครใจมานะครับเหตุการณ์บังคับนะครับเนื่องจากว่าผมต้องมาดูแลปกป้องพื้นที่นะครับปกป้อง ชาติบ้านเมืองนะครับไม่ให้ใครมาลุกลามนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องการปกครองหรือว่า เรื่องการคุ้มครองเป้าหมายอ่อนแอต่างๆไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือว่า เส้นทางเศรษฐกิจต่างๆหรือว่าเมืองเศรษฐกิจนะครับมันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ทหารอย่างเช่นพวกผมนะครับลงมาก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับอ่ะลงมาด้วยใจนะครับอ่ะมาถึงเรื่องพุทธคุณของผมนะครับมาเรื่องของผมก็นี่ครับผมจะเล่าประวัตินะครับ พระองค์นี้นะครับผมไม่รู้ว่าพระองค์นี้เป็นพระอะไรนะครับผมได้มายังไม่ถึงเดือนนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับผมได้มาผมกลับจากลาพักผมก็มาในกองร้อยนะครับเข้ามาในกองร้อยปุ๊บทีนี้ก็ ผมไม่ค่อยแขวนพระใช่ไหมล่ะนะครับผมไม่ใช่ว่าคนแขวนพระนะครับผมไม่รู้จักพระนะครับแต่นี่ผมได้มาวันที่ไปเที่ยวน้ำตกอยู่บ้าน นะครับวันนั้นรถผมยางรั่วนะครับมอไซค์ยางรั่วแล้วก็มีรถกระบะผ่านมานะครับ รถกระบะผ่านมานั้นเขาเขาบอกว่าอ่า เอารถผมขึ้นนะครับเอารถผมขึ้นแล้วเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพาไปขึ้นน้ำตกก่อนเดี๋ยวพาไปร้านซ่อม นะครับผมก็ไปนั่งหน้ารถกับเขานะครับไม่รู้จักกันเลยนะครับก็คุยกันคุยถูกคอเขาก็ถามว่าทำงานที่ไหนนะครับผมก็บอกว่าทำงานอ่าอยู่พื้นที่สามจังหวัด นะ ก็ถามทุกสุขดิบนะครับในด้านที่เขาเป็นห่วงเรานะครับเมื่อว่าเขาอาจจะคิดว่าผมมาปฏิบัติหน้าที่ปกป้องชาติบ้านเมืองหรือปกป้องอ่า ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนต่างๆนะครับด้วยความห่วงใยนะครับเขาก็เอาพระองค์นี้ให้นะครับ พระองค์นี้ก็แขวนอยู่หน้ารถนะครับอยู่หน้ารถของเขา นะเขาก็ให้เขาบอกว่าเอาไหมพระนะครับผมก็ที่แรกก็บอกว่า แล้วไม่เอาติดรถไว้เหรอผมผมก็ถามปกตินะครับก็บอกว่าไม่เป็นไรนะครับน้องไปปฏิบัติหน้าที่อยู่พื้นที่เสี่ยงๆให้น้องติดตัวมานะครับเขาก็ให้ผมตั้งแต่วันนั้นนะครับเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับก็ให้ผมผมก็แขวนคอมานะครับแขวนคออ่า ลงมาปฏิบัติหน้าที่นะครับหลังจากลงมาปุ๊บ อ่าวันสองวันผมถอดออกนะครับผมถอดออกแล้วก็ไปแขวนไว้อ่าหัวนอนนะครับมันจะเป็นหัวนอนผมแบบนี้นะครับผมก็แขวนไว้แบบนี้นะครับในคืนปะทะนะครับในคืนปะทะ ตีหนึ่งช่วงตีหนึ่งครึ่งนะปะทะปุ๊บทีนี้ผมก็ได้แต่ปืนใช่ไหมล่ะผมก็หยิบแต่ปืนอาวุธประจำกายผมวิ่งออกมานะครับวิ่งออกมา แล้วผมมายิงกันกับโจรนะอยู่ข้างนอกยิงปุ้งปุ้งผมก็บุกทีนี้ นึกขึ้นได้นะครับในเมื่อว่าเราตั้งสติได้แล้วนะครับนึกขึ้นได้เอ้ากระสุนกูเม็ดเดียวเอง นะครับกระสุนกูจะเข้าไปเอากระสุนยังไงนะครับแต่ทีนี้ผมก็นึกถึงพระนะครับองค์นี้นะครับผมก็บอกว่าจะไปเอาพระองค์นี้ด้วยนะครับผมว่ากะว่าจะคานเข้าไป นะครับ แล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างนะครับมาสะเอะใจผม นะ มาสะกิดใจนะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างมาสะกิดใจผมไม่ให้ผมเข้าไปเอาซองกระสุน และก็พระที่แขวนไว้อยู่หัวที่นอนนะครับ ผมไปถึงครึ่งทางแล้วนะนะครับผมคานไปถึงครึ่งทางเพราะว่ากระสุนผมอ่ามันล่อยหลอแล้วนะครับกระสุนผมก็อยู่ไม่ไกลนะครับยังไม่ไกลที่นะครับแต่มีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับมันอยู่ที่ใจของผมในวันนั้นก็คืออ่ามีเหมือนบอกใจตัวเองว่าไม่ต้องไปเอา นะครับถ้าผมเข้าไปในห้องไปเอาพระองค์นี้นะครับแต่ผมไม่เข้าไปเอามันมีบางอย่างที่มาเอะใจผมไม่ให้เข้าไปเอานะครับถ้าผมเข้าไปเอาพระนะครับเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยเลย นะลูกกระสุนผมไปดูอ่าตอนที่เหตุมันจบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมไปดู ฝาผนังหัวที่นอนผมนะครับเป็นร้อยลูกนะครับเป็นร้อยร้อยลูกเลยนะครับร้อยรูเลย นะครับแล้วก็หิ้งพระนะครับพระพุทธรูปอ่า รูปพระทะลุประมาณสิบลูก แล้วก็ พระองค์นี้นี่กรอบแตกนะครับกรอบมันโดนโดนลูกกระสุนเสียด นะครับแต่ไม่โดนพระนะครับกระสุนแต่มันมันหัวที่นอนผมมันจะไม่สูงใช่ไหมล่ะมันก็เท่านี้นะถ้าผมนั่งขึ้นนะลูกกระสุนโดนตรงนี้เต็มเลยนะครับโดนหมดเลย เป็นทียิบเลยนะครับถ้าผมเข้าไปเอาวันนั้นผมไม่รอดแน่นอนนะครับก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างมาสะกิดใจนะครับไม่ให้ผมเข้าไปเอาพระนะครับแล้วมีอีกอ่าเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ผมยิงอยู่ข้างหน้าเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ผมยิงเสร็จแล้วผมจะไปขึ้นป้อม นะครับมันมีป้อมอ่าป้อมเวรอยู่ห่างๆอีกที่ว่าอยู่ข้างไอ้ศูนย์นะอยู่ข้างแทงน้ำนะ
อ่าความสูง
อยู่ข้างแทงน้ำมันจะเป็นป้อมสูงนะครับป้อมสูงตรงนั้นคือมันจะหักจะล้มแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นกัน
อ่า
นะครับในจังหวะนั้นผมคิดว่าผมจะไปขึ้นป้อมสูงยิงนะครับ ถ้าผมไปขึ้นป้อมสูงนะครับเรียบร้อยเนาะเละ
อืม
ป้อมสูงเละนะครับเละ
เพราะว่า เพราะว่าเขาอัดใส่ความสูงอยู่แล้วนะ
อืม เขาอัดใส่ป้อมสูงกระสอบทรายล้มเลยในลาดหมดเลยนะครับกระสุนโดนป้อมสูงนั้น ผมว่าไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยนัดได้ นะครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย นัดแทงน้ำนั้นประมาณสองร้อยกว่าเนาะ
สองร้อยกว่าๆได้ครับ
มัน มันยิงสปอตไลท์แทงน้ำมาสองร้อยกว่านัดนะครับ ป้อมสูงนั้นมันอัดแบบเละหมดเลยนะครับนะครับแล้วก็ป้อมสูงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับป้อมที่ผมจะไปขึ้น นะครับแต่ผมเอะใจผมไม่ไปขึ้น นะครับถ้าผมไปขึ้นป้อมสูงแล้วก็ อ่ายิงยิงสู้ในมุมนั้นมันจะสูงใช่ไหมล่ะนะครับแต่ลืมนึกไปว่าเขาจะอัดพื้นที่ที่ตรงไหนที่สามารถปฏิบัติการตอบโต้เขานะครับเขาจะใส่ตรงนั้นอย่างเดียวนะครับเช่นอนามัยสูงนะครับหรือป้อมสูงนะครับมันอัดป้อมสูงอย่างสูงสูงอย่างเดียวสิ่งไหนที่สูงสูงสิ่งไหนที่เวลาเจ้าหน้าที่ขึ้นไปแล้วก็สามารถตอบโต้เขาได้นะครับเขาจะอัดใส่ตรงนั้นนะครับตรงพื้นที่ที่พี่วันนอนนี่จะโดนเยอะกว่าเพื่อน นะครับเพราะว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่บก.อยู่ตรงนั้นวิทยุอยู่ตรงนั้นนะครับ วิทยุตรงนั้นหัวใจแกนการหลักของทหารก็คือวิทยุนะครับมันจัดการนะครับวันนั้นมันก็ยิงทะลุทะลวงมาหมดนะครับแต่ไม่โดนนะครับวิทยุก็ยังใช้การได้ นะครับใช้การได้ก็ขอความช่วยเหลือนะครับ และมาเอะใจที่ผมจะไปขึ้นป้อมสูงหรือผมจะเข้าไปเอาพระนะครับอาจจะเป็นพุทธคุณที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่เรามองไม่เห็นนะครับสามารถ นำพาเราอยู่รอดปลอดภัยนะครับนำพาจิตใจผมไม่ให้เข้าไปเอาพระองค์นี้นะครับแต่ถ้าผมเข้าไปผมก็ไม่รอด นะครับแต่ถ้าผมไปขึ้นป้อมสูงผมก็ไม่รอดนะครับในวันนั้นนะครับพุทธคุณของพี่วันเหมือนกันนะครับพี่วันนี่ก็อยู่ข้างบนมันจะมีอ่ากระสอบทรายใช่ไหมล่ะอยู่อ่าตรงนั้นมันจะล้อมรอบอ่าเจ้าหน้าที่บก.อยู่บนบนบนสูงนะครับแต่ในจังหวะนั้นก็คือแกคิดยังไงไม่รู้นะครับอ่า
มันยังไงล่ะที่แรกมันก็ตัดสินใจว่าจะไปเข้ากระสอบทรายข้างบนนั่นแหละ
อืม
ที่ว่าอยู่ข้างๆวิทยุ แต่นึกยังไงไม่รู้จับปืนได้แล้วก็ตัดสินใจ กระโดดบันไดลงเลย
โดดลงมาข้างล่างเลยนะครับ
อืม นั่นแหละครับ
เพราะว่าข้างบนมันก็เป็นที่หลบอยู่นะครับแต่ข้างบนเป็นที่หลบนะครับหลังจากที่หลบนั้นที่แกไม่เข้าไปตรงนั้นนะครับป้อม อ่า มันสูงเนาะอนามัยสูงชั้นสองนะครับแค่ถ้าเกิดว่าแกเข้าไปตรงนั้นแกก็ไม่รอดนะครับเขาอัดตรงนั้นเละหมดเหมือนกันนะครับเละหมด
สูงชั้นสอง
นะครับชนิดปืนอะไรต่างๆนะครับเป็นอาวุธสงครามที่ร้ายแรงนะครับเป็นมินิมิบ้าง เอ็ม หกสิบ บ้างทุกอย่างนะครับอาวุธนานาชนิดนะครับเขามาระดม ปฏิบัติการต่อเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าชุดของผม นะครับวันนั้นเขาก็ใช้อาวุธสงครามนะครับจะเป็นเช่นนะครับอาวุธมินิมิบ้าง เอ็ม หกสิบ บ้างหรือว่าปริยต่างๆนะครับนะปืนเรียกยาวต่างๆนะครับทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ศูนย์หก อาร์ เก้า เอ เค สี่เจ็ด พวกนี้นะครับนะ เอช เค มีหมดนะครับเก้า มม ยันลูกซอง นะครับลูกซองนี่มันจะมีนะครับชุดปฏิบัติการของเขานะครับทั้งหมดอาวุธที่ปฏิบัติต่อ เจ้าหน้าที่วันนั้นก็หลายชนิดนะครับเกือบยี่สิบกระบอกนะครับ ก็ไปตรวจได้ปลอกกระสุนอยู่พันกว่าปลอกนะครับอันนี้ผมก็เคยเล่าไปแล้วนะครับก็นำมาเล่าเพื่อความบันเทิงอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อเนื่องจากเรื่องพุทธคุณนะครับก็ ครั้งนั้นก็ ไม่มี การสูญเสียนะครับก็อยู่รอดปลอดภัยในเมื่อว่าทุกคนสู้นะครับทุกคนใจสู้ทุกคนมาเพื่อสู้นะครับมาเพื่อปกป้องชาติบ้านเมืองพี่น้องประชาชนหรือเป้าหมายอ่อนแอต่างๆนะครับก็สู้นะครับไม่สู้ก็ตายนะครับเราสู้เราก็อาจจะรอดนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับไม่ว่าพี่ๆน้องๆของผมนะครับนะก็ได้สู้นะครับพากันสู้จนอยู่รอดเท่าทุกวันนี้นะครับเมื่อฐานเก่านะครับพูดถึงเรื่องฐานเก่าที่อยู่สิ่ง เรื่องราวความหลังเรื่องเก่าๆนะครับก็นำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังเรื่องพุทธคุณนะครับในวันปะทะนะครับหลายๆคนเขาถามมาว่ามีอะไรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจบ้างนะครับพุทธคุณในด้านทางศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรต่างๆนะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับพุทธคุณต่างๆเรามองไม่เห็นนะครับเรื่องราวนะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับเรื่องพุทธคุณนะครับก็ นำมาเล่านะครับคร่าวๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังนะครับนำมาเล่ากับพี่วันนะครับเรื่องพุทธคุณมันจะมีอะไรไม่มากนะครับมีอะไรที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ครับในด้านพุทธคุณต่างๆนะครับที่หลายคนอยากรู้นะครับของผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับที่ผมได้มาโดยไม่รู้เรื่องเลยนะครับเขาให้มาผมก็เอามานะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรด้วยซ้ำนะครับนะทางด้านพี่วันก็ ตะกรุดหลวงปู่มั่นนะครับที่นำติดตัวแกมาจนถึงเท่าทุกวันนี้นะครับพุทธคุณต่างๆนะครับสิ่งไหนสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือพุทธคุณนะครับพุทธคุณที่ดีที่สุดคือพุทธคุณพ่อแม่นะครับครูบาอาจารย์นะครับไม่ว่าสิ่งต่างๆเราไม่ลบหลู่นะครับเราต้องนับถือนะครับนับถืออยู่ในใจนะครับบางครั้งบางคราวความแคล้วคลาดปลอดภัยมันจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับในการที่เราปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงๆนะครับเราจะอยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะไปตรงไหนนะครับไม่ว่าจะไม่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามนะครับพุทธคุณที่เพื่อนๆถือก็เช่นกันนะครับพุทธคุณพ่อแม่นะครับหรือว่าพุทธคุณจะเป็นพระเป็นองค์สงฆ์เจ้าต่างๆนะครับในด้านที่เรานะครับนับถือโดยที่ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเขาจะรักษาเราโดยที่เราไม่รู้ตัวโดยที่เรื่องทุกอย่างเราไม่รู้ไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับเราจะอยู่รอดปลอดภัยโดยปาฏิหาริย์นะครับหลายๆคนเขาก็ได้เจอปาฏิหาริย์กันมานะครับหลายๆคนก็ นับถือแตกต่างกันไปนะครับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเอางั้นนะครับก็ถือโอกาสนะครับก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับวันนี้ก็มาพูดเรื่องพุทธคุณในวันปะทะนะครับก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับใครถ้าชอบเรื่องไหนนะครับอยากจะให้ผมนะครับมาเล่าเรื่องไหนเหตุการณ์ไหนนะครับในด้านการทำงานอะไรต่างๆนะครับเรื่องไหนที่เล่าได้ก็จะเล่านะครับเรื่องไหนที่เล่าไม่ได้ก็จะเล่านิดนึงนะครับอาจจะเป็นปิดบ้างนะครับเป็นความลับทางราชการบางเรื่องบางอย่างนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ